คนข้างล่างแบบ เหี้ย กูมีแค่ปืนเนี้ย ปืนเนี้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฟิล์มเกมเมอร์ ฟิล์มนิสไตล์
ไข่ต้มใส่ไก่ เออ ข้าวต้มเขียว ข้าวต้มไข่ไม้เหรอ ข้าวต้มหมา
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะครับกับโหมดจัดอันดับนะครับก็มีปืนเข้ามาใหม่นะครับที่ จี เอ็ม เข้ามาเอาเข้ามานะ เอออะไรสักอย่างนะจำผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูโอเคปะ อาจจะเล่นได้นะ คือผมไปเล่น พับจี มาไม่ได้เล่นนานเลย Free Fire อะ แล้วพอผมเล่น พับจี มาแล้วมันเล่น Free Fire ใช่ไหม ไอ้เหี้ย บังคับ Free Fire ยากมากเลยนะคือ เวลาบังคับ พับจี เนี่ย พับจี มันจะเป็นอีกแบบใช่ไหมนั่นแหละ แม่งบังคับยากที่หายเลย คือแบบ คือตอนนี้ผมไปลากฝึกหัวมาใน พับจี แล้วไงแล้วไปลากลากฝึกหัวมาใน พับจี อะ ลากหัวฝึกลากหัวใน พับจี อะ แล้วผมลากหัวใน Free Fire ได้นะเอาจริงลากหัวแม่นขึ้นด้วย อันนี้คือผลดีมั้งไม่รู้ <laughs> เน็ตช้าชิบหายเลยกู มีแค่ปืนเนี้ยปืนนี้ปืนเดียวเนี่ย ปืนนี้ปืนเดียวอะปืนนี้ปืนเดียวปืนนี้ปืนเดียว เฮ้ยโดนหัวไม่ตายวะ เพื่อนมึงลงมาแล้วเรียบร้อยตาย สวยเพื่อน เออนั่นแหละสวยงามเฮ้ย มึงก็ชุบกูก่อน ชุบมึงก็เกินไอ้เหี้ยซ้ำซ้ำโดยไม่ชุบกู เห็นไหมผมบอกแล้วผมไปฝึกลากหัวมา แม่งก็เข้าหัวทุกเม็ดอะ เอ้าเฮ้ยเหี้ย ปืนอะไรเหี้ย อยู่ข้างบนละ ไหน โอเคนะครับอืมครั้งนี้ก็เราจะใช้ปืนอะไรกันดี แน่นอนครับ AUG นะครับปืนนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับอืมมันอาจจะดีต่อท่านผู้ชมสายตาไม่ใช่แล้ว <laughs> กูได้พูดไปเรื่อยเลยนะเฮีย ก็ปืนนี้เป็นปืนใหม่ที่ ที่ จี เอ็ม เอาเข้ามานะครับ เป็นปืนที่แบบก็แรงอยู่อืมก็แรงอยู่นะครับ ยิงเข้าทีละยี่สิบสามสิบนะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะยี่สิบสามสิบสี่สิบ ไม่ใช่ละ กระกระ เฮ้ย เอ็นเก้าสี่ เอาละเพื่อนกู เพื่อนกูจะมาช่วยไหม เฮ้ยบางคนน่ะขอสักคนมาช่วยกู เออมันต้องอย่างนี้ดิทีมเวิร์ก ไอ้เหี้ยบางทีกูเล่นแม่งไม่ไม่มีใครช่วยเลยเหี้ย โคตรหัวร้อนอ่ะ เออเพื่อนกูแจ๋วดิ สวยงาม คือเขาทำออกมาดีมากนะท่านผู้ชม อยากจะกราบตีน จี เอ็ม เลยนะที่สร้างอะไรดีๆมาอย่างนี้ ต้องขอบคุณ จี เอ็ม มากเลยนะครับผมจะเล่นเกมนี้ทุกวันเลยไม่มีขาดสายเลยนะเออ นะครับฝากถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับผมรัก จี เอ็ม จุ๊บๆ เหี้ย มา ไว้ เดี๋ยวก็ว่ากูโปรอีกอะ เดี๋ยวก็ว่ากูโปรอีก ลากหัวเก่งเกิน ผมไม่ได้โปรนะ สวย ผมไม่ได้โปรเนี่ยผมลากหัวเก่งหยอกหยอกหยอกผมก็ไม่ได้โหดและขนาดนั้นหรอกครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็บอกผมว่าไอ้เหี้ยตอแหลจะจับผมไม่ได้ตอแหลนะครับผมพูดเรื่องจริงนะครับอันนี้อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะ อย่าว่าผมเลยนะครับผมขอร้องนะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมก็รัก จี เอ็ม เหมือนกันนะไม่ใช่รักผู้ชมอย่างเดียวนะครับ ไหนพวกมึงอยู่ไหนกันหมดจะยิงให้ไส้แตกเลย หาหมดเลยอะท่านผู้ชม ออมเปล่าวะ โอ้เพื่อนรัดช็อตกู มีตรงไหนอีกปะ ผมไม่ชอบใช้ปืนชาร์จสักเท่าไหร่นะครับ สายบุกเว้ย
First blood.
แม่งหายไปไหนกันหมดวะ แม่งต้องลงไปข้างล่างแน่ๆเลย ใช่ปะใช่ ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์คือข้างล่างแบบ เหี้ย กูมีแค่ปืนเนี้ย ปืนเนี้ยปืน
Double kill. Double kill.
โอ้โห โหดเกินบรรยาย เดี๋ยวผมให้ดูช็อตเด็ดนะครับท่านผู้ชม ช็อตเด็ดมา ปุ๊บ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้านะครับหยอกหยอกนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆเลยครับ ต้องขอบคุณ จี เอ็ม มากเลยนะครับ จี เอ็ม ให้เสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกหลายอย่าง ขอบคุณ จี เอ็ม มากเลยนะครับ จุ๊บๆบ๊ายบายนะท่านผู้ชม